ใช้วิธีการเย็บแบบสองเข็มก็ได้นะคะ สังเกตนะคะตัวนี้เวลาเราตอกออกมาปุ๊บเนี่ยชิ้นงานจะอยู่ลักษณะนี้ เวลาตอกออกมาปุ๊บนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ปกติแล้วเวลาประกอบชิ้นงานตัวนี้ปุ๊บนะคะ ด้านนี้คือด้านที่อยู่ข้างในนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เวลาเย็บเนี่ยนักศึกษาสามารถนะคะ ใช้วิธีการเย็บด้นไถหลัง โดยที่เวลาด้านที่เราจะโชว์นะคะ จะต้องโชว์อยู่ด้านหลังนะคะ เพราะเวลาม้วนออกมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะโชว์อยู่ด้านนอกนะคะ แต่ถ้าใครที่เย็บสองเข็มไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เนื่องจากว่ามันโชว์ด้านไหนก็ได้นะคะ อ่าโอเคนะคะ ก็ให้ศึกษาไปตอกจากจุดนี้นะคะ มาถึงตัวนี้ทุกชิ้นแล้วเราจะไปสู่ขั้นตอนการเย็บกันนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากที่เราตอกชิ้นงานตัวนี้ครบทุกชิ้นแล้วนะคะ นักศึกษาท่านไหนที่ยังไม่ได้ทาขอบนะคะ ส่วนพวกนี้นะคะ ให้นักศึกษาทาขอบให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่นักศึกษาจะนำชิ้นงานตัวนี้ไปประกอบเข้ากับตัวกระเป๋านะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ครูตอกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ หรือถ้าหากนักศึกษาท่านไหนที่ ทำชิ้นงานเสร็จแล้วเนี่ยจะเย็บส่วนนี้ก่อนก็ได้นะคะหรือจะไปประกอบก่อนแล้วค่อยมาเย็บทีหลังแล้วพร้อมกับตัวที่เราประกอบเข้ากับตัวกระเป๋าก็ได้นะคะ โอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเย็บตัวนี้ทีหลังนะคะแล้วค่อยไปไปประกอบตัวกระเป๋าก่อนนะคะแล้วถึงจะมาเย็บส่วนพวกนี้พร้อมกับตัวที่เราเชื่อมเข้ากับตัวกระเป๋าชิ้นงานนะคะอ่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นชิ้นงานพวกนี้นะคะจะประกอบเข้ากับตัวกระเป๋านะคะทั้งหมดสองชิ้นนะคะอ่าตัวชิ้นงานแรกนะคะก็คือตัวกระเป๋า ชิ้นหลังนะคะก็คือตัวนี้สังเกตนะคะจะมีรอยมาร์กตำแหน่งที่เราจะประกอบที่เป็นตัวสายคาดนะคะตำแหน่งที่เราจะทากาวนะคะก็คือโซนนี้นะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวครูทา ลากเส้นนะคะให้ดูคร่าวๆว่าตำแหน่งนี้นะคะคือตำแหน่งที่เราจะประกอบเข้ากับชิ้นงานนะคะ โอเคนะคะอันนี้คร่าวๆทา อ่ะ คร่าวๆให้ดูนะคะว่า ตำแหน่งที่เราจะประกอบอันนี้คือตำแหน่งที่เราจะทากาวนะคะส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะทากาวนะคะ สังเกตตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะมุมนี้นะคะ เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งการทากาวว่าเราจะทากาวประกอบเข้ากับชิ้นงานยังไงนะคะตรงนี้ โอเคนะคะส่วนนี้คือส่วนที่เราจะทากาวนะคะด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็ทากาวโซนนี้แล้วก็โซนนี้นะคะปกติแล้วเวลาเราประกอบตัวนี้เนี่ยนะคะ การประกอบชิ้นงานนะคะ เราจะรู้นะคะว่าเวลาประกอบเราชิดขอบด้านนี้นะคะตำแหน่งที่เราจะเว้นการทากาวนะคะคือโซนที่เราไม่ประกอบห่วงตัวนี้นะคะก็เท่ากับว่าอ่านักศึกษาก็มาร์กก็ได้ค่ะนะคะว่าโซนนี้เราไม่ทากาวนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าตอนนี้ก็ดูคร่าวๆนะคะเวลาประกอบปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ อ่าด้านนี้เราก็จะเว้นขอบไว้สำหรับนะคะ เว้นตัวที่เราใส่ห่วงนะคะก็คือตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นการทากาวนะคะก็อยู่โซนนี้นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะมาถึงด้านนี้ส่วนด้านนี้นะคะ เว้นช่องที่ครูไม่ได้แรงเงาตรงนี้นะคะคือส่วนที่เราจะเวลาวางปุ๊บเนี่ย ตัวที่เราจะมีห่วงอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ทากาวไปแล้วนะคะอาจจะเผลอไปทากาวนะคะก็ได้ค่ะนะคะแต่ว่าเราจะต้องมี ทำความสะอาดตัวที่เป็นตัวสปาพวกกาวที่อยู่ตรงนี้ออกนะคะก็ใครที่ทาแล้วก็ไม่เป็นไรกันนะคะก็หลังจากที่เราประกอบไปปุ๊บเนี่ยนักศึกษาก็ไปเก็บกาวพวกนี้ให้ออกให้หมดนะคะอ่าโอเคนะคะตอนนี้เราก็ไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะตอนนี้เราทากาวส่วนนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาทากาวตรงนี้นะคะ อ่าโอเคนะคะตอนนี้เราทากาวชิ้นส่วนที่เป็นตัว กระเป๋านะคะแล้วก็ตัวที่เป็นสายคาดนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราทากาวนะคะก็คือตัวนี้ นะคะ เราประกอบเข้ากับชิ้นงานนะคะด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เวลาประกอบสายคาดนะคะให้ชิดขอบตัวก้นกระเป๋าได้เลยนะคะ เราเว้นช่องที่เราจะประกอบห่วงตัวนี้ไว้นะคะแต่ถ้าใครเป็นสายเส้นเดียวนะคะเราก็สามารถนะคะประกอบได้เลยนะคะ อ่ะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะทากาวนะคะส่วนนี้ นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทากาวด้านนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงาน ด้านนี้ก็ทานะคะ ตั้งแต่บริเวณที่ เราไม่ได้ ตอกนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ ส่วนที่เป็นว่าง ถ้าหากนักศึกษาท่านไหนที่หนังค่อนข้างบางนะคะ จะหนุนฟองน้ำก็ได้นะคะ ก็คือหนุนฟองน้ำที่โซนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เข้าไปนิดนึงนะคะ สักประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้ค่ะ หนึ่งเซนให้อยู่ตรงกลางนะคะ ให้มันดูมีนูนๆขึ้นมานะคะ อันนี้ แต่อันนี้คุณไม่นุไม่ ไม่หนุนนะ คุณจะติดไปเลยนะคะ คือถ้าใครจะทำให้ทำถึงขั้นตอนตัวนี้นะคะ อ่า โอเคนะคะ สังเกตนะคะ เวลาเราทากาวปุ๊บตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ หลังจากที่นะคะ กาวทั้งสองนะคะ แห้งนะคะ มือจับขึ้นมานะคะ เป็นใช้ได้นะคะ ไม่ติดมือเป็นใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็วางค่ะนะคะ ตัวนี้ให้ชิดขอบด้านล่างตัวนี้นะคะ แล้วก็ติดไปตามแนวเส้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็วางนะคะ วางไปธรรมดานะคะ ให้ตรงแล้วก็กดนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ติดนะคะ โดยที่ติดให้ติดแนวล่างก่อนนะคะ ให้ชิดขอบนะคะ สังเกตเวลาเราประกอบปุ๊บเนี่ย แนวเส้นตัวนี้มันก็จะตรงตามตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาประกอบสายคาดตัวนี้นะคะ ส่วนที่เหลือส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนที่เราจะต้องมาตอกนะคะ แล้วจะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ อันนี้ อ่ะ สังเกตตัวนี้นะคะ ส่วนที่เราจะตอกต่อนะคะ ก็คือตรงนี้ วาดลงมานะคะ อันนี้ก็วาดขอบลงมานะคะ อันนี้วาดนะคะ วาดขอบโดยรอบต่อจากที่เราตอกชิ้นงานนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย การตอกชิ้นงานขึ้นไปตรงนี้นะ ให้สากะระยะเองนะคะ สมมติว่าครูจะตอกขึ้นไปนะคะ สองนิ้วสามส่วนสี่นะคะ ครูก็จะตอกสองนิ้วสามส่วนสี่เท่ากันทั้งสองข้างตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สองนิ้วสามส่วนสี่นะคะ เราก็ขีดเส้นตัวนี้ไว้นะคะ อ่ะ ตัวนี้คือแนวที่เราจะตอกนะคะ ก็สองข้างนะคะ เวลาสังเกตนะคะ ช่องว่างตรงนี้นะคะ สองข้างควรจะใกล้เคียงกันนะคะ ตัวนี้เวลาวัดจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ประมาณ นะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วน ห้าส่วนแปดค่ะนะคะ อ่ะ ตอนนี้ครูก็วัดเลย ห้าส่วนแปดนะคะ ห้าส่วนแปดก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ห้าส่วนแปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วนแปดก็อยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเวลาเราตอกชิ้นงานตัวนี้ อ่า ส่วนตัวนี้เราก็ตอกต่อจากตรงนี้นะคะ เส้นที่เรา อันนี้นะ ด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะต้องตอกพร้อมกับชิ้นงานตัวกระเป๋านะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนนักศึกษาท่านไหนที่จะใช้ผ้าซับตัวนี้เป็นตัวหนุนข้างหลังนะคะ เพื่อให้ตัวนี้เป็นตัวที่ประกอบให้ชิ้นงานอยู่ทรงนะคะ ให้นักศึกษาทากาวค่ะ ทากาวด้านหลังก่อนที่เราจะไปตอกเย็บนะคะ ทากาวส่วนนี้นะคะ ทากาวหนังตรงนี้นะคะ แล้วก็ทากาวผ้าด้านนี้ เสร็จแล้วค่อยพลิกผ้าตัวนี้ ปิดมานะคะ ปิดตัวนี้เก็บรายละเอียดตัวนี้นะคะ อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านหลังของส่วนที่เป็น อ่าถุงซิปนะคะ เพื่อเป็นตัวจัดด้านตัวกระเป๋าชิ้นหลังให้อยู่ทรงนะคะ อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปทากาวกันนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากที่เราทากาวนะคะ ชิ้นงานที่เป็นตัวที่ด้านหลังของถุงซิปนะคะ ตัวกระเป๋าชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ พอกาวแห้งปุ๊บนะคะนักศึกษาก็อ่า พลิกผ้าตัวนี้นะคะ เพื่อเอามาประกอบเป็นตัวนะคะ ตัวบัง ชิ้นงานให้เราอยู่ทรงนะคะ อ่ะกดลงไปธรรมดานะคะ เสร็จแล้วค่อยพลิกมาด้านนี้นะคะ กดด้านนี้นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ชิ้นงานเราอยู่ทรงนะคะ โอเคนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ อันนี้กาวที่เปื้อนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปประกอบชิ้นงานนะคะ ให้คลีนนะคะ กาวที่มันเลยออกนี้ออกนะคะ เพราะว่าตอนที่เวลาเราทำความสะอาดในขณะที่กาวยังไม่แห้งนะคะ หนังบางอันเนี่ยยังมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าถ้าบางคนทากาวเลยเนี่ย เวลาเราคลีนตัวนี้เนี่ย ถ้าแห้งไปนานๆนะคะ กาวจะ ออกยากนะคะ อ่ะ ตัวนี้ครูก็ ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ลบนิดนึงนะคะ นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกนะคะ ก็คือด้านนี้ ตามตำแหน่งที่เรามาร์กนะคะ ก็คือตัวนี้ แนวที่เป็นตัวชิ้นงานนะคะ ข้างล่างตัวนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือตอกนะคะ ตอกเย็บส่วนนี้นะคะ ยกเว้นด้านนี้ยังไม่ต้องเย็บนะคะ อ่ะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตอกจากตรงนี้นะคะ ต่อเนื่องมาถึงตรงนี้นะคะ เย็บนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำชิ้นงานนะคะ สังเกตนะคะ เวลาเราเย็บปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นะคะ คนที่ดามหนังตัวนี้นะคะ จะต้องไม่เลยออกมาข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเย็บออกมาปุ๊บนะคะ ตัวนี้มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเราประกอบเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ อ่า โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาดามตัวนี้ออกมา บางถ้าสมมติว่าถ้าหากว่าของนักศึกษาท่านไหนที่เวลาเราเย็บตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย มันไม่โดนชิ้นที่เราซ้อนที่เป็นเจียนหนังตัวนี้นะคะ ให้นักศึกษาขยับตัวนี้ขึ้นไปก็ได้นะคะ เวลาเราประกอบชิ้นงานนะคะ ก็คือตัวนี้สมมติว่าเวลาตอกถึงตรงนี้นะคะ เวลาเราม้วนออกมาปุ๊บเนี่ยบางทีสมมติว่าครูดึงออกมามันอาจจะเห็นตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอกเย็บเนี่ยด้านหลังตัวนี้จะต้องตอกเย็บยึดชิ้นส่วนที่เราหลังจากที่เราเจียนขอบแล้วนะคะอันนี้ก็ให้สาปรับนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเย็บปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเย็บล็อกตัวนี้ไม่ให้เห็นตัวนี้เพราะเดี๋ยวเวลาเราม้วนชิ้นงานตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นหนังตัวท้องข้างหลังตัวนี้โผล่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเย็บปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเย็บถึงตรงนี้ ก็คือเย็บแล้วเวลาพลิกออกมาปุ๊บจะไม่ต้องเห็นตัวนี้นะคะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เวลาเย็บเย็บอยู่ชิ้นงานลักษณะนี้นะคะอ่าโอเคนะคะจุดหนึ่งที่เราจะต้อง มาดูว่าหลังจากที่เราวัดปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะ พลิกออกมาปุ๊บเนี่ยดึงออกมามันจะเห็นตัวนี้นะคะเราก็ขยับตัวที่เย็บเชื่อมกับตัวกระเป๋านะคะเพราะฉะนั้นการเย็บเชื่อมตัวกระเป๋าตัวนี้จะต้องเย็บโดนหนังข้างหลังนะคะไม่ให้หนังไม่เห็นหนังที่เราเจียนนะคะท้องข้างในตัวนี้โผล่ออกมาข้างนอกนะคะไม่งั้นชิ้นงานเราไม่สวยนะคะอ่าโอเคนะคะตอนนี้เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกนะคะต่อเนื่องจากตรงนี้นะคะ แล้วไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะโดยที่ให้สายเย็บตัวนี้ก่อนนะคะเย็บโดยวิธีการด้นถอยหลังหรือวิธีการเย็บแบบอื่นๆนะคะเสร็จแล้วเราค่อยไปเย็บส่วนที่เหลือตรงนี้ด้วยวิธีการเย็บแบบสองเข็มนะคะหรือแบบโซ่นะคะแต่ถ้าใครที่เย็บด้นถอยหลังเนี่ยต้องให้ลายที่เย็บด้นถอยหลังที่เป็นลายโชว์น่ะจะอยู่ด้านนี้นะคะสังเกตเวลาเย็บออกมาปุ๊บเนี่ยเวลาพลิกออกมาปุ๊บเนี่ยชิ้นส่วนนะคะจะอยู่ลักษณะนี้ มันจะเห็นรอยเย็บตัวนี้โผล่นะคะเพราะฉะนั้นลายที่เป็นด้นถอยหลังก็จะไปซ่อนอยู่ข้างในแทนนะคะ เสร็จแล้วเราจะมีประกอบหมดตัวนี้ล็อกในการประกอบห่วงอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าโอเคนะคะก็ให้สาไปเย็บนะคะ เย็บพวกนี้นะคะจากตรงนี้ เห็นไหมคะเย็บล็อกนะคะแล้วก็เย็บตัวนี้ส่วนข้างในตัวนี้ให้เรียบร้อยนะคะทั้งหน้าทั้งหลังนะคะอ่าโอเคนะคะชิ้นนี้ตอกเสร็จนะคะส่วนชิ้นตัวกระเป๋าชิ้นหน้าเช่นเดียวกันค่ะนะคะให้สาประกอบเช่นเดียวกันนะคะก็คือลักษณะนี้นะคะ ประกอบเหมือนกันตัวนี้นะคะแล้วเราก็ตอกเย็บตัวนี้ให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วถึงจะไปเย็บส่วนที่เหลือนะคะคือส่วนที่ปลายตัวนี้โผล่ออกมานะคะ อ่าโอเคนะคะให้ดูชิ้นงานหลังจากที่เราประกอบชิ้นงานตัวนี้ปุ๊บนะคะ อ่าตัวนี้นะคะส่วนนี้นะคะเราก็จะ เย็บ จากตัวนี้นะคะอ่าให้สาเย็บตัวนี้ให้เสร็จนะคะ หลังจากที่เย็บตัวนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะเย็บส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะให้สาเย็บให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะประกอบชิ้นส่วนที่เป็นตัวก้นกระเป๋านะคะอ่าโอเคนะคะเดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ